ผ้ายันต์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกช่วงปี12-23ผ้ายันต์หลวงปู่โต๊ะพิมพ์หน้าแก่สีขาว ผ้ายันต์หลวงปู่โต๊ะพิมพ์หน้าแก่สีแดง ผ้ายันต์รูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะสีขาว ผ้ายันต์หน้าหนุ่มสีขาวหลวงปู่โต๊ะ ผ้ายันต์หน้าหนุ่มสีแดงหลวงปู่โต๊ะ ผ้ายันต์หลวงปู่โต๊ะพิมพ์หน้าการ์ตูนหรือหน้าตลกสีขาว ผ้ายันต์ออกวัดบ้านน้อยปี14หลวงปู่โต๊ะสีขาว ผ้ายันต์ออกวัดบ้านน้อยปี14สีแดงหลวงปู่โต๊ะ ผ้ายันต์ศิวลี พื้นสีขาวหมึกสีฟ้า ผ้ายันต์ศิวลีพื้นสีขาวหมึกสีดำ ผ้ายันต์ศิวลีสีแดง ท้าวเวสสุวรรณ สีขาว เจ้าแม่นางกวัก สีขาว เจ้าแม่นางกวักสีแดง ผ้ายันต์แก้วแหวนเงินทองสีแดง ผ้ายันต์แก้วแหวนเงินทองสีขาว ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่น ส่งรูปให้ดูได้ตาม ID ไลน์ที่อยู่ด้านล่างครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ